สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องบนเตียงมาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยนะครับในหัวข้อที่ชื่อว่าติดมือจริงหรือแค่ข้ออ้างนะฮะเนื่องจากว่ามีสาวๆหลายคนถามผมมาว่าเวลามีเพศสัมพันธ์กับแฟนเนี่ยบางครั้งแฟนไม่เสร็จบางครั้งแฟนเสร็จช้าหรือบางคนต้องแบบดึงออกมาแล้วมาใช้มือช่วยตัวเองจนเสร็จบางคนทำอยู่แล้วอ่อนไปกลางทางอย่างเงี้ยมันเกิดจากอะไรแล้วเวลาผู้หญิงไปถามผู้ชายเนี่ยผู้ชายบางคนนะครับมักจะตอบว่าอ๋อพอดีผมติดมือติดมือหมายถึงอะไรหมายถึงติดการช่วยตัวเองติดการใช้มือในการสำเร็จความใคร่หรือจะต้องเสร็จถึงจุดสุดยอดเมื่อใช้มือเท่านั้นนะฮะอันเนี้ยหลายคนมาถามผมว่าจะแก้ยังไงมันจริงหรือไม่จริงผู้ชายติดมือจริงเหรอมันเกิดจากอะไรนะฮะวันนี้ผมเลยรวบรวมทั้งเหตุผลและคำตอบมาฝากสาวๆของผมกันนะฮะในหัวข้อที่บอกไปแล้วว่าติดมือเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จริงๆเกิดขึ้นจริงๆหรือมันเป็นข้ออ้างจากผู้ชายเท่านั้นจากประสบการณ์ชีวิตผมเลยนะครับผมจะบอกว่าส่วนใหญ่ผู้ชายเนี่ยเวลาไม่เสร็จหรือไม่ถึงจุดสุดยอดเนี่ยมันมีเหตุผลอยู่ประมาณ 3-4 ข้อไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะอยู่ที่ว่าเขาจะบอกความจริงกับคุณหรือเปล่าหรือเขาอาจจะปกปิดความเป็นจริงเพราะว่าเขากลัวคุณเสียใจนะคะแต่สำหรับผมเนี่ยไอ้คำว่าติดมือเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงนะครับผู้ชายเรานะถ้าอยากจะเสร็จอยากจะถึงจุดสุดยอดเนี่ยสามารถทำให้เสร็จให้ถึงจุดสุดยอดได้โดยเฉพาะเมื่อมีอะไรกับคนที่เราชอบคนที่เคมีตรงกันคนที่พออยู่ใกล้ๆแล้วเกิดความอยากอะความอยากเกิดอารมณ์ทางเพศเกิดความอยากร่วมเพศร่วมรักเนี่ยนะฮะยังไงมันก็เสร็จอยู่แล้วนะครับยิ่งเข้าไปในช่องคลอดเนี่ยไอ้น้องสาวของผู้หญิงเนี่ยมันมีมิติมีความลื่นมีความอุ่นมีความตอดรัดอย่างเงี้ยมันง่ายมากเลยผู้ชายส่วนใหญ่มักจะเกิดปัญหาเสร็จเร็วซะด้วยซ้ำทีเนี้ยมันก็จะมีบางส่วนที่เสร็จยากไม่เสร็จหรือว่าทำไปแล้วอ่อนเนี่ยลองมาดูกันข้อหนึ่งนะฮะที่มันเป็นสาเหตุซึ่งผมสันนิษฐานเอานะครับจากประสบการณ์ชีวิตแล้วก็จากความรู้สึกของตัวเองที่เคยสัมผัสมาด้วยนะฮะเหตุผลที่หนึ่งก็คือผู้ชายบางคนเวลาคบกับผู้หญิงไปนานๆแล้วมันจะมีโมเมนต์ของอารมณ์เบื่ออารมณ์เบื่ออารมณ์ขี้เกียจนะครับแล้วพอเบื่อขี้เกียจเนี่ยก็จะไม่ค่อยอยากทำก็เลยเกิดอาการแบบนี้ขึ้นในระหว่างร่วมเพศซึ่งมันจะเหมือนประมาณว่าทำไปแล้วนิ่มกลางทางอ่อนกลางทางหรือทำไปแล้วไม่เสร็จสักทีทำยังไงก็ไม่เสร็จนั่นอาจจะเกิดมาเพราะว่าเขาเบื่อการมีเพศสัมพันธ์กับคุณหรือว่าเขาขี้เกียจทำนะฮะบางคนมาอายุเยอะไง50 60จากเคยเป็นฝ่ายลุกเคยบุกตะลุยชอบนั่งเฉยๆนอนเฉยๆและชอบให้ผู้หญิงบริการหรือชอบให้ผู้หญิงทำให้ถ้าคุณสังเกตดูแล้วเขาเป็นลักษณะเหมือนข้อหนึ่งเนี่ยสาวๆก็แค่พยายามหาเทคนิคตื่นเต้นแปลกๆใหม่ๆมาเล่นกับเขานะฮะถ้าคิดไม่ออกเนี่ยผมมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์คอร์สใหม่ล่าสุดของผมเลยชื่อคอร์สว่า Best Secret Western Style หรือ Best Secret สายฝอนะฮะคอร์สเนี้ยผมจะแนะนำวิธีที่แบบว่าปลุกความตื่นเต้นสร้างความเร้าใจในเกมรักนะครับ เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเล่นบทบาทสมมุติเล่นแบบ BDSM อะไรต่างๆเนี่ยผมจะเอามาทำให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถใช้เทคนิคเหล่านี้เอาไปกระตุ้นให้ผู้ชายของคุณเกิดอารมณ์ทางเพศและเกิดความตื่นเต้นกลับมานะฮะบางทีเขาอาจจะไม่ได้ติดมือจริงๆหรอกเขาแค่เบื่อเขาก็เลยหาเหตุผลมาอ้างที่ไม่อยากทำผู้ชายบางคนแอบไปช่วยตัวเองพอเมียไปแอบเจออ้าวทำไมไม่มีอะไรกับฉันล่ะทำไมไม่ทำการบ้านกับฉันทำไมคุณแอบไปลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็จะอ้างมาว่าอ๋อพอดีผมติดมือนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเปล่าเขาอาจจะเบื่อการมีเพศสัมพันธ์กับคุณก็ได้อันเนี้ยเป็นเหตุผลข้อที่1ซึ่งมันก็แก้ไขได้ไม่ยากขอให้คุณและเขาเปิดอกคุยกันเปิดใจคุยกันยอมรับปัญหาและร่วมกันแก้ไขมันก็จะไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนะฮะมาถึงเหตุผลข้อที่2นะครับข้อที่2เนี่ยเหตุผลมันมาจากผู้หญิงนะครับซึ่งผู้ชายบางคนเนี่ยไม่กล้าบอกตรงๆดังนั้นเวลามีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยคุณจะสังเกตได้เลยว่าถ้าช่วงแรกๆคบกันใหม่ๆมีเพศสัมพันธ์เขาเสร็จข้างในตัวคุณหรือเขาเสร็จได้เองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรแต่พอมาช่วงหลังๆปุ๊บพอเขาจะเสร็จเขาต้องดึงออกมาแล้วแล้วเขาก็ต้องใช้มือเขาช่วยตัวเองจนกว่าเขาจะเสร็จเนี่ยบางทีอาจจะเกิดมาจากช่องคลอดหลวม นะฮะช่องคลอดหลวมช่องคลอดไม่กระชับอันเนี้ยบางทีผู้ชายไม่กล้าบอกตรงๆถ้าเขามีความเป็นสุภาพบุรุษหรือเขารักคุณเขารักษาน้ำใจคุณเขาจะไม่บอกแต่คุณแก้ไขปัญหานี้ได้ถ้าช่องคลอดคุณหลวมหรือเวลามีเพศสัมพันธ์แล้วมันมีเสียงลมออกมาจากช่องคลอดเหมือนน้องสาวตดน้องสาวเลอผายลมเนี่ยนะฮะคุณไปฝึกขมิบเอานะครับใครอยากรู้วิธีขมิบช่องคลอดทำยังไงเนี่ยผมเคยทำคลิปสอนไว้แล้วก็เดี๋ยวดูคลิปนี้จบแล้วก็ไลน์มาหาผมที่ ไลน์ @trainervic ข้างล่างนี้บอกว่าโค้ชคะขอดูวิธีฝึกขมิบค่ะแล้วคุณก็ไปฝึกขมิบนะฮะสังเกตง่ายๆอันเนี้ยคือถ้าสมมติน้องสาวขณะมีเพศสัมพันธ์แล้วมันมีเสียงปุ๊ดปิดพุดพัดออกมาเนี่ยมีลมสวนออกมาเนี่ยแปลว่าช่องคลอดเริ่มหลวมแล้วเริ่มไม่กระชับแล้วคุณก็ต้องไปแก้ไขด้วยการฝึกขมิบเอาอันนี้คือเหตุผลข้อที่2นะครับเหตุผลข้อที่3อันนี้จะแก้ยากมากเลยมันเกิดจากคุณกับเขาเคมีทางเพศไม่ตรงกันคุณอาจจะเคมีตรงกับเขาอยู่กับเขาแล้วมีอารมณ์แต่เขาอาจจะเคมีไม่ตรงกับคุณนะฮะเขาอยู่กับคุณเนี่ยเขารักคุณจริงเขาชอบคุณจริงแต่ร่างกายมันไม่เกิดปฏิกิริยากลิ่นตัวคุณไม่ได้กระตุ้นเขาเสียงคุณไม่ได้กระตุ้นเขาสัมผัสจากคุณไม่ได้กระตุ้นเขาไอ้แบบเนี้ยตอนคบกันใหม่ๆเนี่ยมันจะมีเพศสัมพันธ์กันได้แต่มันก็จะไม่สนุกแซ่บเหมือนคู่อื่นๆนะฮะแต่พอคบกันไปนานๆเนี่ยผู้ชายเริ่มไม่อยากมีอะไรกับผู้หญิงแล้วเพราะว่ามีแล้วมันไม่ใช่อ่ะมันไม่เสียวมันไม่ฟินมันไม่เสร็จคนเรานะเคมีทางเพศไม่ตรงกันนะผู้หญิงก็จะไม่มีน้ำหล่อลื่นผู้ชายน้องเคก็จะไม่แข็งแล้วเวลามีอะไรกันไปมันเหมือนปฏิบัติไปตามหน้าที่อ่ะมันไม่มีอารมณ์ทางเพศมันก็จะไม่เสียวผู้หญิงหลายคนเลยมาปรึกษาผมว่าเฮ้ยทำไมมีอะไรกับแฟนแล้วสอดใส่เข้าไปแล้วหนูรักแฟนมากเลยนะแต่หนูไม่เคยเสียวเลยไม่รู้สึกว่าเสร็จเป็นยังไงไม่รู้สึกว่าเสียวเป็นยังไงนั่นแหละมันคือเหตุผลของคำว่าเคมีทางเพศไม่ตรงกันถ้าเป็นอย่างเงี้ยผู้ชายบางคนเขาก็จะอ้างว่าเขาติดมือแล้วเขาก็จะแอบไปช่วยตัวเองหรือว่าบางทีร่วมรักกันอยู่สักพักหนึ่งพอคุณเสร็จเขาก็จะดึงออกมาแล้วเขาใช้มือช่วยตัวเขาเองเพราะว่าเคมีทางเพศไม่ตรงกันซึ่งบางทีเจ้าตัวไม่รู้ตัวคุณก็ไม่รู้ด้วยว่ามันไม่ตรงกัน นะฮะอันนี้ก็ต้องใช้การสังเกตเป็นระยะเวลานานนะฮะยิ่งถ้าอยู่กันมาหลายๆปีหรือหลายๆเดือนแล้วไม่มีเพศสัมพันธ์กันเลยเนี่ยปีละครั้งปีละ2ครั้งเนี่ยมันแน่นอนแล้วว่าเคมีทางเพศของคุณกับเขาอะมันไม่ตรงกันเพราะว่าสัญชาตญาณผู้ชายนะสาวๆจำไว้เลยนะอย่างผมเนี่ยรักใครชอบใครอยู่ใกล้ใครเนี่ยมันเกิดอารมณ์น้องเคมันตั้งชันขึ้นโดยที่เราไม่ได้สั่งไม่ได้กำหนดมาเลยอะแค่นั่งชิดๆกันอย่างเงี้ยจับมือหรือได้กลิ่นผมเขาได้กลิ่นเหงื่อเขาได้กลิ่นตัวเขาเนี่ยอารมณ์ทางเพศมาเลยน้องเคแข็งโดยที่ไม่ต้องเอามือมาจับหรือเอาปากมาโดนเลยนะฮะอันนี้คือคนที่เคมีตรงกันแต่ถ้าคนที่เคมีไม่ตรงกันฝืนยังไงพยายามยังไงไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อันนี้ผมเคยสอนอยู่บ่อยๆแล้วนะครับ เหตุผลข้อนี้นะครับสาวๆถามว่าแก้ไขได้ไหมถ้ามันเคมีไม่ตรงกันจริงๆเนี่ยแก้ได้ยากมากแต่มันก็มีวิธีการปรับเยียวยานะฮะซึ่งผมก็จะมีสอนไว้แล้วคือการสร้างความตื่นเต้นอย่างที่ผมบอกว่าเพศสัมพันธ์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากความตื่นเต้นความเร้าใจจากคนที่เคมีกลิ่นกายกลิ่นร่างกายกลิ่นน้องสาวกลิ่นเส้นผมเสียงอะไรมันฟังแล้วมันเข้าไปสู่โสตสนอเพราะจับใจอะไรเงี้ยมันก็เกิดอารมณ์ทางเพศดังนั้นเนี่ยบางทีสิ่งเหล่านี้เราต้องพยายามปรุงแต่งขึ้นมาซึ่งผมก็จะมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Best Secret สายฝอถ้าสนใจก็ไปเรียนรู้ได้นะครับใครอยากปรึกษาปัญหาทางเพศปรึกษาเรื่องความรักปรึกษาเรื่องบนเตียงลับอยู่ในอกความลับคับอกบอกใครไม่ได้ก็อย่าลืมทักมาที่ LINE @trainervic ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันครับ